สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็ในช่วงเวลาประมาณบ่ายๆนะจ๊ะ เราก็มาถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆให้กับพี่น้องดูนะจ๊ะ เกี่ยวกับมาตรการในการร่วมการป้องกันโควิดเนาะ พอดีว่าในเขตหมู่บ้านก็ค่อนข้างเป็นพื้นที่เสี่ยงนะจ๊ะ หมู่บ้านติดกันเนาะ ที่นี่เราเป็นร้านค้าเราก็เลยหาวิธีป้องกันให้กับตัวเราเองแล้วก็ตัวลูกค้าด้วยนะจ๊ะ ก็เลยเอาเชือกปอฟางเนี่ยจ้ะสีแดง มาทำแล้วก็ติดป้ายแบบนี้เนาะในทางเข้า แล้วก็จะมีออดให้ลูกค้ากดเผื่อว่าเราจัดของเราทำงานอยู่ข้างนอกข้างในเนาะแล้วลูกค้ามาแล้วเขาเข้าไปเรียกเราไม่ได้ เขาก็เรียกเราอยู่หน้าบ้านนะจ๊ะ แต่ว่ายอดขายก็ตกอยู่จ้ะ แต่ว่าความปลอดภัยเนาะช่วงนี้เราก็ต้องช่วยกันก่อน เราก็เลยมาถ่ายให้กับพี่น้องได้ชม ก็จะมีสินค้านะจ๊ะมาให้ลูกค้าได้เลือกก็เป็นพวกขนมเนาะเป็นตัวอย่างขนม เสร็จแล้วลูกค้าก็สั่งว่าเอาแบบนี้แบบนี้เนาะเราก็เข้าไปหยิบมาให้ลูกค้านะจ๊ะ แล้วก็จะมีเป็นพวกของทำกับข้าวของกินเล่น เป็นพวกแคบหมูพวกอะไรเงี้ยเนาะเพราะเราไม่ได้ไปตลาดเลยจ้ะ ตลาดก็ค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงสักหน่อยนึง เขาก็ได้ฆ่าเชื้อทำความสะอาดแล้วล่ะ แต่ว่าเราก็ป้องกันของเราไว้นะจ๊ะ ก็เป็นช่วงที่ลำบากสักหน่อยสำหรับร้านค้า เงียบมาก แต่ก็อัดคลิปมาให้กำลังใจแล้วก็เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะจ๊ะ ได้ดู เราพอเวลาเรารับเงินจากลูกค้ามาเสร็จเนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวเนี่ยจ้ะแอลกอฮอล์ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์เอาไว้ฉีดเนาะ ตัวนี้จะเป็นสเปรย์ฆ่าเชื้อ แบบเวลาเราใช้เช็ดตู้ตามตู้ตามอะไรที่ลูกค้าได้จับแต่ก่อนนะจ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีแต่เราได้จับ แล้วก็จะมีเป็นเจลอาบน้ำอันนี้เวลาเราออกไปข้างนอกนะเนาะ ก็จะเอาไว้แบบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็อาบน้ำเลยจ้ะชำระร่างกาย ก็ถือว่าเป็นการลงทุนหลายอย่าง แล้วก็ส่วนที่ขาดไม่ได้เลย เวลาลูกค้าที่เขามานะจ๊ะ ไม่มีหน้ากากอนามัย เราก็มีหน้ากากนะแจก ก็เป็นการเพิ่มต้นทุนในช่วงนี้นะจ๊ะ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็เป็นการร่วมมือร่วมใจกันในการฟันฝ่าวิกฤตโควิดนะจ๊ะ ของก็จะรกระเกะระกะสักหน่อย เพราะว่าเราต้องการที่จะแบบขนมาหน้าร้านให้ลูกค้าเลือกได้มากที่สุดว่าเขาต้องการสิ่งนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ เราก็ต้องลุกบ่อยขึ้นในการที่จะมาบริการ ก็เลยอัดคลิปวิดีโอสั้นๆ มาให้กับพี่น้องได้ชมนะจ๊ะ แล้วก็ให้กำลังใจพวกอาชีพเดียวกันจ้ะ ร้านค้าโชห่วย เราก็เป็นอาชีพที่เสี่ยงเหมือนกันเนาะ เพราะว่าบางครั้งลูกค้ามาก็ไม่รู้ว่าเขาไปทางไหนมาทางไหนมาบ้างเนาะ แต่ว่าก็ขอให้ทุกคนสู้กับวิกฤตในช่วงนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ จ้า สวัสดีจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ้า หนึ่งกำลังใจกับหนึ่งกดไลค์ก็มีความสุข หนึ่งการติดตามก็มีความสุขแล้วจ้ะ ขอบคุณจ้า